ทางเลือกที่ดีที่สุด กับการเดินทางในทุก ทุกวันทุกเส้นทางที่คุณต้องไป ประกันภัยรถยนต์
ขับรถทุกวันย่อมมีการเสี่ยงสูง แต่การทำประกันภัยไว้ทำให้เราอุ่นใจในการขับรถอยู่บนถนน ถ้าเราคิดจะทำประกันภัย ควรเลือกประกันภัยแบบไหนให้คุ้มค่ากับเบี้ยที่เสียไป เรามาดูเคล็ดลับในการเลือกที่จะทำประกันภัยรถกันดีกว่าว่าควรเลือกอย่างไร ข้อ 1 ควรเลือกชั้นประกันให้ตรงกับการใช้งานจริง ไม่จำเป็นต้องเลือกแพงที่สุดเสมอไป แต่ต้องเหมาะกับการใช้รถของเราด้วยนะคะ 2. เปรียบเทียบหลาย ๆ บริษัทก่อนซื้อ แต่ละบริษัทให้ความคุ้มครองใกล้เคียงกัน แต่ราคาไม่เท่ากันการที่จะดูหลาย ๆ บริษัทดูรีวิวประกอบด้วยไหมว่าเคลมดีไหมติดต่อยากหรือเปล่า ข้อ 3 ตรวจสอบว่าแผนประกันคุ้มครองครอบคลุมแค่ไหน อย่าดูแค่ชื่อหรือชั้น ต้องดูรายละเอียดว่าให้คุ้มครองอะไรบ้าง เช่น ค่าซ่อมรถเรา รถคู่กรณี ค่ารักษาผู้โดยสารในรถ ค่ารถลากฉุกเฉิน น้ำท่วม ไฟไหม้ รถหาย หลายคนซื้อแผนราคาถูก แต่พอเคลมไม่ได้ กลับต้องจ่ายเองเกินกว่าที่คิดไว้ ข้อ 4 เลือกแบบซ่อมอู่หรือซ่อมศูนย์ให้เหมาะกับเรา ซ่อมที่อู่ถูกกว่า เหมาะกับรถทั่วไปหรือรถที่หมดระยะประกันแล้ว ถ้าซ่อมที่ศูนย์บริการแพงกว่า แต่ได้มาตรฐานจากศูนย์บริการเหมาะกับรถใหม่ และข้อ 5 เช็คเงื่อนไข ค่าเสียหายส่วนแรก บางแผนราคาถูก เพราะมีค่าเสียหายส่วนแรก ถ้าเคลมต้องจ่ายเอง 1,000 ถึง 5,000 บาทก่อน ถ้าเราขับดีไม่ชนบ่อยก็เลือกแผนนี้เพื่อจ่ายเบี้ยถูกลงได้ แต่ถ้าขับชนบ่อยไม่คุ้มต้องจ่ายเพิ่มทุกครั้งที่เคลม จะทำประกันรถยนต์คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ อย่าลืมนะคะ InsureFriend Broker เรื่องประกันภัยไว้ใจเพื่อนคนนี้
InsureFriend Broker เรื่องประกันภัยไว้ใจเพื่อนคนนี้พวกเราดูแลรถของคุณให้เราอยู่เคียงข้างในทุกเส้นทางกับความปลอดภัยของคุณ